สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดนะฮะ อากาศมันร้อนน้าเล็กเลยพามาชมธรรมชาติสวยๆกันหน่อยนะเนี่ย บรรยากาศข้างหลังของน้าเล็กเนี่ย บรรยากาศใต้ร่มไทร เรามาดูว่าต้นไทรมันสวยงามขนาดไหน นะเวลาที่เขาปลูกกันอยู่ริมคลองริมแม่น้ำหรือว่าริมบ่อ เนี่ย เดี๋ยวไปดูกันฮะ วันนี้น้าเล็กก็พามาชม ต้นไทรที่ปลูกไว้ใน ริมบ่อน้ำของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ ก็เป็น ต้นไทรที่พวกเราเอามาปลูกเองนะไม่ใช่เกิดในธรรมชาตินะ ปลูกไว้ประมาณสัก10 กว่าปีนะ ปรากฏว่าดูฮะ รากไทรสวยงามมากๆเลย บางคนถามว่าการปลูกต้นไทรริมบ่อน้ำมันจะล้มไหม เดี๋ยวเรามาดูว่า มันมีวิธีที่ดูแลตัวเองยังไงนะ เนี่ย มันเป็นเรื่องยากนะที่ต้นไทรจะล้ม พอเราสังเกตเห็นไหม ตรงไหนที่มันเอ็นตรงไหนที่มัน จะพยุงตัวได้ มันจะสร้างรากลงมานี่ฮะเห็นไหม รากไทรลงมา เนี่ย มันเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนจาก รากฝอยๆเนี่ยนะเนี่ยรากฝอยๆเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่รากฝอยพวกนี้มันมาสัมผัสดิน มันสามารถที่จะหาอาหารได้ มันก็จะเปลี่ยนเป็นลำใหญ่ เนี่ยเปลี่ยนเป็นลำใหญ่ เป็นเสมือนหนึ่ง ลำต้นของเขาด้วย นะนี่ เห็นไหม โอ้โหเนี่ย ถือว่า เป็นความอัจฉริยะของต้นไทรจริงๆนะฮะนี่ แม้ว่ามันจะอยู่มุมเอียงเอียงน่าจะล้มน่าจะโค่น แต่ มันไม่โค่น ลองดูสิฮะเนี่ย รากเล็กๆ กลายมาเป็นลำต้นช่วยพยุงเนี่ย สร้างฐานให้แข็งแรง นี่แหละฮะ ต้นไทรฮะนะไม่ธรรมดา เนี่ยตอนที่มันยังไม่ ลงพื้นนะมันก็จะเป็นรากฝอยแบบนี้ เนี่ยกลายเป็นไทรย้อยสวยๆนะ รากไทรสวยๆ แต่พอ มันลงดินแล้ว มันก็จะเริ่ม สร้าง เรียกว่าสร้างเหมือนลำต้นนะ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆยิ่งถ้าอาหารอุดมสมบูรณ์ มันก็จะไชลงไปเรื่อยๆลงไปลึกแล้วก็ ลำใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี่แหละ ถือว่า ความพิเศษของเจ้าต้นไทรนะ วันนี้นะเล็กก็ เก็บมาฝากกันนะเพราะว่ามีแฟนคลับถามเหมือนกันว่าถ้าปลูก ใต้ต้นไม้โอ้ย ปลูกต้นไทร ใกล้บ่อน้ำมันจะเอียงมันจะล้มหรือเปล่าอันนี้คือคำตอบชัดเจนว่า มันไม่โค่นไม่ล้มแน่นอนดูฮะ น้าเล็กไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็นไทรอะไรนะ แต่ว่า ถือว่าเป็นหนึ่งในต้นไทรที่สุดยอดเลยแหละ นะสวยงาม นะ นอกจากปลูกประดับสวยงามนะก็ยังกลายเป็นแหล่งอาหารของ สัตว์ป่าต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นนกเป็นกระรอกกระแต หนู นะ สารพัด บางค้างคาวนะ นี่แหละ ไม้ที่น่าปลูกป่าเหลือเกินนะ สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ